และตอนนี้นะครับออฟอยู่ที่อาคารซิตี้รีสอร์ทสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นที่ตั้งของร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังนะครับเป็นร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นต้นตำรับขนาดแท้เลยนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็คือร้านใจแอนร้านใจแอนนะครับเปิดมานานแล้วแต่ว่ารสชาติคุณภาพการบริการนั้นยังเยี่ยมอยู่เลยครับอยากรู้ว่าสิว่าทำไมเขาถึงคงรสชาติคุณภาพและการบริการให้เยี่ยมอย่างนี้ได้ ตามออฟไปดูเลยดีกว่าครับ ให้ และผู้ที่จะมาเผยตำนานเคล็ดลับการปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับในวันนี้ก็คือคุณหนึ่งฤทัยตวงโชคดีเจ้าของร้านใจแอนหรือพี่หนึ่งเองครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าถ้าเรียกพี่หนึ่งเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่รู้จักคนจะรู้จักในนามที่ว่าลุงใจแอน
ครับ เรียกลุงใจแอนดีกว่าครับ
เรียกลุงใจแอนดีกว่า
ลูกค้าจะรู้จักกันในนามลุงใจแอนมากกว่า
เห็นบอกว่าร้านใจแอนเนี่ยนี่เรียกว่าเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นขนาดแท้เลยเปิดให้บริการมานานแล้วด้วยประมาณกี่ปีครับ
ปีนี้เข้าปีที่สิบสอง
ปีที่สิบสองแล้ว
ปีที่สิบสองเราก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยผมทำที่ร้านเดิมที่อยุธยาที่อยุธยาเป็นบ้านเกิดก็เลยเปิดแบบสาขาง่ายๆขึ้นมาเสร็จแล้วพอแขกเนี่ยทานแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยนะแขกก็เลยแนะนำผมก็เลยไปศรีราชา จากศรีราชาก็ขยายศรีราชาเป็นสองแห่ง แล้วก็มาอยู่ที่นวนคร แล้วก็เข้ากรุงเทพที่สุขุมวิทแล้วก็ไปเปิดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอีกครับ
แสดงว่าเปิดเปิดมานานแล้วสิบสองปี
สิบสองปีครับ
เรียกว่าร้านใจแอนเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำหรือว่าร้านเป็นร้านต้นแบบอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
อืม เป็นร้านแรกๆนะครับ ที่ทำรสชาติญี่ปุ่นแท้
ก็คือเรียกว่าทุกอย่างเนี่ย ญี่ปุ่นแท้ๆเลยมาทานเข้าร้านถึงข้างนอกจะเป็นเมืองไทยแค่ไหนเข้ามาปุ๊บโอ้โห
ครับ ครับ
Japan Japan
เนาะ
แล้วจุดเด่นของร้านเราเนี่ยที่แตกต่างจากร้านอื่นเนี่ยคืออะไรครับ
คืออย่างนี้ครับ ในเรื่องของการทำอาหารนะครับ ผมเนี่ยเคยคุยกับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าการทำอาหารของเราเนี่ยให้เรามีความรับผิดชอบ ให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับพ่อหรือแม่ทำอาหารให้ลูกทาน อะไรที่มีในครัวทำแป๊บเดียวออกมาก็อร่อย ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย อาหารก็จะมีคุณภาพที่ดี หมอเนี่ยซึ่งเป็นคนมีเกียรติ หมอยังมีหน้าที่เนี่ยซ่อมชีวิต แต่เราเนี่ยเป็นผู้สร้างชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบอะครับ ถ้ามีความรับผิดชอบอาหารก็จะออกมาดี
แล้ววันนี้ทางใจแอนเนี่ยมีเมนูอะไรมาแนะนำชาว On the Way กันบ้างครับ
คือปีนี้เนี่ยเข้าปีสำหรับบุฟเฟ่ต์แล้วเนี่ยเราจะครบสามปี ก็เลยมีเมนูใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาครับ อย่างคอร่า คอร่าเนี่ยนะครับ อาอยากให้มาลองทาน ไม่อยากบอกว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรียกว่าเมนูคอร่า อันนี้เป็นลิ้นหมูนะครับ แล้วก็มีลิ้นวัวด้วยนะครับ แซลมอนซาชิมิ ซึ่งเป็นแซลมอนนอร์เวย์แท้ เป็นเกรดใช้สำหรับทำซาชิมิไม่ใช่ย่างนะครับ
ลุงใจแอนครับและอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้คือใจแอนโฮมรัน
ครับ ครับ
เมนูใหม่อย่างนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงครับ
คือ Giant Home Run เนี่ยครับ เป็นเมนูที่ผมบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดเราไม่นำมาเสนอในรายการในรายการอาหารของเราเนี่ย มันจะเป็น เมนูหรือว่าความอร่อยที่หายไปกับกาลเวลา เมนูนี้เราได้สูตรมาจากป้าท่านหนึ่งนะครับ โดยการนำหมูชั้นดีนะครับ มาหมัก กับสูตรที่เป็นสูตรไทย ซึ่งเรียกว่าเราน่าจะผสมผสานมากกว่า เป็นอาหารฟิวชั่น ของเรา ซึ่งนำอาหารไทยเข้ามาร่วมกับอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสไตล์ย่างครับ น้องออฟพี่อยากจะแนะนำอันนี้อีกเมนูหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่า Giant Chick
Giant Chick
Giant ก็คือ Giant Chick ก็คือ Chicken นะครับในความหมายของความหมายของตัวชื่อเมนู แต่ถามว่าเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง Giant Chicken ตัวนี้ครับ เป็นเมนูซึ่ง เราจะบอกว่ามันคือ มันคือฟิวชั่นของร้าน แต่ว่ามันคือตำนานของการกินอาหารปิ้งย่างของคนไทย แล้วก็ fresh bacon ไม่ใช่เบคอนที่ปรุงรส แต่เป็น fresh bacon จะเสิร์ฟตอนที่จะปรุงรสตอนที่เสิร์ฟ
คือเป็นเบคอนสดๆ
อันนี้เป็น
แล้วก็ค่อยปรุงรสทีหลัง
ครับ อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ภูมิใจนำเสนอเลยก็คืออันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นของน้องสาว เป็นไอศครีมนะครับศูนย์ fat ซึ่งเป็นศูนย์ fat จริงๆ และเป็นไอศครีมที่ สามารถปั่นให้เป็นครีมได้โดยที่ไม่มีไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าไร้ไขมันโดยสิ้นเชิง ทานทานได้เยอะไม่ต้องกลัวอ้วน
ใช่ ใช่
ลุงใจแอนครับผมสงสัยมานานแล้วครับ เนี่ยครับ
<laughs>
อันเนี้ยวานิดานี่คืออะไรครับ
อ๋อ จริงๆเมนูนี้นะครับ วะเนี่ยก็คือวากาเมะหรือว่าสาหร่ายครับ นี้แปลว่าสองภาษาญี่ปุ่น มีสาหร่ายสองชนิดครับ อันนี้ก็มาจากภาษาอังกฤษ delicious ที่แปลว่าอร่อยครับสาหร่ายสองอย่างที่มาทำให้อร่อยก็คือวานิดา
เอาละครับ ผมว่าเราคุยกันมาเยอะแล้ว
ครับ
เรา
ลองทานดู
ทานทานกันเลยดีกว่า
ลองทานดู
และอย่างเห็นเมนูมากมายขนาดนี้เนี่ยอย่างถ้าผมมาทานเนี่ยผมจะจ่ายไหวไหมเนี่ย ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
ของเราเป็นบุฟเฟ่ต์ all you can eat ทานเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมฮะเด็กแค่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กเล็กๆไม่คิดเลยถ้าผู้ใหญ่ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นราคามาสามปีไม่เคยขึ้นลูกค้าบอกขึ้นเถอะขึ้นเถอะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆแล้วเนี่ยกำไรไม่เยอะแต่ว่าเรา happy
เงื่อนไขเป็นอย่างไรครับ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ว่าทานสั่งได้อย่างอย่างละจานอย่างเลย
สั่งเท่าไหร่ก็ได้
สั่งเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
นั่งได้เท่าไหร่ครับ
สองชั่วโมงแต่จริงๆแล้ว late นิด late หน่อยก็ไม่ใช่ปัญหาจริงๆแล้วมีไว้เพราะว่าจำนวนแขกเยอะเราก็อยากให้แขกหลายท่านได้เข้ามาทานก็เลยมีจำกัดไว้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมาในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย สองทุ่มขึ้นไปเนี่ยก็เป็น ไม่มีแขกแล้วก็นั่งกันยาวครับบางทีก็
ก็ตามสบาย
อ่าใช่บางทีก็
เรียกว่า
สี่ห้าทุ่มถึงจะกลับแขก
ลุงใจแอนใจดี
<laughs>
ลุงใจแอนครับเห็นว่าเนี่ยมาร้านใจแอนกี่ทีเนี่ยลูกค้าก็เต็มเลยไม่ว่าจะหน้าเก่าหน้าใหม่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยลูกค้าทุกคนหน้าตาน่ารักกันทุกคนเลยนะ <laughs> อยากถามว่าเป็นเพราะอะไรทำไมลูกค้าถึงเต็มตลอดเลยครับ
จะถามว่าลูกค้าทำไมหน้าตาดีว่าทำไมลูกค้าเยอะ <laughs> ทำไมลูกค้าเยอะใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าลุงใจแอนหน้าตาดีด้วย <laughs> ลูกค้าถึงหน้าตาดี
<laughs> คืออย่างนี้ครับ อ่าผมว่ามันมันมันไม่ได้เกิดจากแค่อาหารอย่างเดียวอาหารเนี่ยเราควบคุมไม่ยากมันมีสูตรมันมีวิธีการทำแต่สิ่งที่ดีตรงนี้เนี่ยผมอยากจะ ต้องขอบคุณจริงๆเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นแขกที่มาทานแนะนำต่อหรือว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าซัพพลายเออร์หรือว่าจะเป็นคนในครัวผู้จัดการทุกคนเนี่ยมีหัวใจในเรื่องงานบริการ แขกแขกไม่ได้ติดรสติดใจรสชาติอาหารอย่างเดียวแต่ทุกคนจะพูดคู่กันเสมอว่าบริการของน้องดีอะไรอย่างเงี้ยฮะน้องๆที่ร้านตั้งใจ น่าจะเป็นเคล็ดลับตัวหนึ่งก็คือน้องๆที่ร้านตั้งใจทำงานและมีหัวใจบริการนะครับ
ลุงใจแอนครับออฟเชื่อว่าเนี่ยชาว On the Way หลายท่านเนี่ยที่ดูเห็นเราทานเนี่ยต้องอยากทานกันแน่เลยต้องให้ช่วยบอกเส้นทางกันหน่อยครับว่ามากันยังไง
อ๋อเส้นทางมาไม่ยากครับอ่าถ้ามาทางเส้นถนนสุขุมวิทนะครับตรงปากซอยพร้อมพงษ์เข้ามาห้าร้อยเมตรถึงตัวอาคารเราเลยอาคารซิตี้รีสอร์ทนะครับแต่ถ้าเกิดมาจากทางด้านสุขุมวิทนะครับก็จะมาปากซอยสามสิบเก้า ตรงเข้ามาวันเวย์ก่อนออกถนนสุขุมวิทนิดนึงก็ถึงร้านแล้วครับไม่งั้นก็เข้าไปพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ก็ได้ฮะ
ตอนนี้มี
Giant Original ครับ
Facebook แล้ว ไฮเทคมากมี เฟซ Facebook ชื่ออะไรเอ่ย
Giant Original ครับ
Giant Original
ครับในนั้นก็บอกรายละเอียดของเราไว้หลายๆอย่างครับ
บอกรายละเอียดแล้ว
แต่ที่อยากจะให้เข้าไปก็คือเรื่องของคอมเมนต์การปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้
ก็คือว่าถ้ามีอะไรก็มาติชมแนะนำกันได้
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อเราได้รับข่าวสารโดยตรงจากลูกค้าเนี่ยเราจะได้ปรับปรุงแล้วก็เร็วฮะเร็วครับ
วันนี้นะครับลุงใจแอนใจดีแจก voucher ทั้งหมด
สิบใบ
สิบใบนะครับ
ครับ
ก็ท่านผู้ชมชาว On the Way นะครับท่านผู้ใดเนี่ยอยากรับ gift voucher เนี่ยก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนท่านใดนะครับสนใจจะมาทานร้านใจแอนเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปสาขานั้นนะครับส่วนวันนี้นะครับออฟก็ต้องขอขอบคุณลุงใจแอนมากเลยนะครับที่ให้พวกเรามา
ครับขอบคุณมากครับ
On the Way กัน
สนับสนุนโดยร้านใจแอน ศูนย์ สอง หก หก สอง สอง เก้า แปด หก ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ถึง ห้าหนึ่ง
ใจออกไปเถอะ Let's take a break ออกไปออกไป Let's go Let's take a break ช่วยไทยต้องไปเที่ยวกัน Let's